ว้ายลุงไอ้เหี้ยลุงลุง ลุง ลุงลุง ลุง
We're the Lords, it's always been you and me. We get up every time we fall. It's a war, this fight is our destiny, and it's us against them all. Bring your swords, we'll meet on the
คอนนิจิวาสวัสดีคนไทยเชื้อสายมูเห็ดเป็ดไก่ทุกคนเลยนะครับ และนี้ทุกคนอยู่ผมโอโตคุซีโร่กันอีกแล้วนะครับ และทุกคนตอนนี้กำลังอยู่กันในเกมหนีปลายอยู่ สาม ดี นะ การเสียเวลา เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ ไป
Two thousand years later.
จะเล่นเป็น กำแพงสี ขาวแล้วกัน <laughs> กำแพงสีขาวอย่างนั้นเหรอ ฉันกำลังเดินกลับบ้านจากการซื้อของทันใดนั้นเองก็มีรถตู้ออกมาจอด ข้างฉัน มีชายชุดดำคนหนึ่งวิ่ง ลงมาจากรถ คนหนึ่งรวบตัวฉัน อีกคนหนึ่งเอาถุงมาคลุมหัวฉัน และทุกๆอย่างก็มืดลงไป รู้สึกว่าตัว รู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยซะแล้ว อือหือ อุ๊ย
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้วจ้า ฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยซาตานัทแลบ
ลงไปซื้อน้ำ
และเสียงของฉันก็ดังมาจากลำโพงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้
เตี๋ยว อ๋อไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะ
และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะที่ร้านขายของชำ
อ่าฮะ
แทนที่จะไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อของนายทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาล
อ่าฮะ
และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง
<laughs>
ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้
ฮะ แค่ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
แค่งั้นหรอ คุณคงไม่ได้รู้สึกผิดเลยสินะ ฉันปลดล็อกประตูให้แล้ว ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
ไม่มีชักโครกให้แกหรอก อ๋อนี่กุญแจ โอ้ กินหาแม่งไอ้สัสเอ้ย
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
เกลียดอ่ะ ไอ้สัสใครบ้างไปตกใจวะไอ้เชี่ย อ้าว อะไรอ่ะ ส้ม เกลียดอะ เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เว้ย แม่มึงตายสัตว์ เหี้ย โอ้ โอ้ยอีลาตี มึงนะมึงไอ้สัตว์ อ่ะเนี่ยกุญแจแสดงว่ากุญแจเราก็ต้องมาเปิด มันจะแห่ไหมอ่ะ มาเปิด เอ๊ะ เหี้ย โอเคมึงเต้นไปนะ อ๋อโอเคคลิกขวาลืมตลอดเลย อ๋อมีฟังก์ชันวิ่งด้วยครับ เอเอ้ยเนี่ย แสดงมีทางเดียวก็คือต้องลงล่างใช่ไหม บ้านฉันรวย
เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม มันคือลิฟต์ แต่คุณคงจะสงสัยละสิว่าทำไมมันถึงไม่มีปุ่ม นั่นก็เป็นเพราะว่าลิฟต์นี้จะถูกควบคุมจากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
แล้วไง
เปล่าหรอก แค่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่ เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
อ่าฮะ ไม่บึ้มใช่ไหม
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ สัตว์ กษัตริย์
ไม่มีทางหรอกน่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
หึหึ เอาล่ะ งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
เหี้ย เหี้ย
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม
อ่า
ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้ และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศหายใจตายด้วยเชือก แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่าฮะ
เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น วิธีที่จะใช้ร่างกายของคุณให้เป็นประโยชน์ เชื่อฉันนะ
อ่าฮะ
โดนกัดแค่นิดเดียว ไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวก็ตาย
เอ้า ไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวก็ตายหมายความว่ายังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สี่ข้าม ว้าย อะไรวะ ทำไม เฮ้ยเหี้ยผีลูกตูไอ้สัส เดี๋ยวพึ่งลุงลุงอย่าพึ่งลุงอย่าพึ่ง ว้ายลุงไอ้เหี้ยลุงลุง ลุง ลุง กูเหนื่อยกับมึงเนี่ยลุง ลุงลุง ลุง ไอ้ลุง ลุงไอ้เหี้ยทางตันเนี่ยสัส มันดูว่ามันกิน มีบอกกินข้าวแล้วไปเกิดใหม่ได้ไหม ว้ายไอ้เหี้ยลุงอีกแล้ว ไอ้เหี้ยลุง ลุงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลุงถูไอ้สัส ยอมไหมยอมไหมสัส ว่าโทษ กูยอมไอ้เหี้ย
Two thousand years later.
เหี้ยแม่งจากวันนั้น ไอ้เหี้ยลุงมึงหลบกูดิ ไอ้ลุง ว่าโถเหี้ยอะไรมึงขวางทางกูไอ้ลุงเหี้ย ลุงกวนส้นตีนมากอ่ะ ลุงกวนตีนอ่ะลุงเหี้ย กูตีนมึงเนี่ย โอ้แม่มึงไอสัตว์
สำหรับข้าราชการทหาร
เป็นเพจ
ตำรวจ อาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆ ที่มีอาวุธ เพื่อใช้ในราชการของหน่วย
ลุง
ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังและอาวุธโดยเด็ดขาด
ลุงดูไม่ขำเลยแบบ
เว้นแต่จะได้รับคำสั่ง
เนี่ย
จากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและ
ลุงก็ส้นตีนอ่ะ
หลบในตู้งั้นหรอ
สำหรับ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
องค์กรระหว่างประเทศ รวมทั้ง ชาวต่างประเทศที่พำนักอาศัย
สถิติใหม่เก้านาทีอะ ช่วงพริบตาที่ขา อะไรวะ ช่วงพริบตาที่ขาของฉันก้าวเข้าประตูฉันรู้สึกได้ว่ามีฉันรู้สึกได้ทันทีเลยว่าพื้นที่รอบข้างนั้นเปลี่ยนไป จบแล้วเหรอ โอเคนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุตโตคุซีโร่เนี่ยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคก็สำหรับการหนีลุงในครั้งนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับก็จะเหลืออีกด่านหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาทำเป็น อี พี สองให้เนาะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับไว้เจอกันหน้าผม bye see you again next time.